เราก็มาอยู่วันThanksgiving Day นะ อาหารของเรานะ <laughs> นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะวุ่นวายนิดหน่อยตรงโน้น ดูสิ แน่ใจเหรอว่าเป็นชีสเค้กเมื่อกี้ <laughs> เละมากเลยอ่ะเฮ้อันนี้ก็อยู่Black Friday คือแบบวุ่นวายมาก มันก็จะเป็นแบบเนี้ย นี่เริ่มแล้ว What is happening? คืออะไรอ่ะ ตรงนู้นเริ่มแล้วอ่ะ หรือเปล่า แล้วก็จะมีพลอยมาแล้วก็จะมาพูดว่า Thanksgiving คืออะไร Thanksgiving ก็คือการกินข้าวร่วมกันเป็นครอบครัว ก็คืออย่างเช่นปู่ย่าตายายเขาจะมากินข้าวร่วมกัน พ่อแม่พี่น้องอะไรพวกนี้เขาจะมากินข้าวร่วมกันหมดเลย แล้วต่อจาก Thanksgiving ก็จะแบบจะมี Black Friday ในตอนเย็น ก็คือ Black Friday ก็คือเขาจะมา ลดราคาสินค้าทั้งหมด อย่างเช่นแบบเสื้อผ้า กล้อง iPad โทรศัพท์มือถือ ก็คือแบบลดเยอะมาก แล้ว Black Friday ก็จะมี ออนไลน์กับไปช็อปในห้าง ก็คือแบบเดินช็อปอะไรเลย แล้วมันก็จะมีหลัง Thanksgiving กับวันศุกร์ ในอาทิตย์นั้น แล้วต่อจาก Black Friday มันก็จะเป็น Cyber Monday Cyber Monday ก็คือช็อปออนไลน์อย่างเดียว ก็จะมีใน วันจันทร์หลังวันศุกร์ที่มันเป็น Black Friday อ่ะ ใช่ นั่นแหละ ก็คือแล้วสิ่งที่นักเรียนแลกเปลี่ยนควรจะทำตอน Thanksgiving นะ เราก็ควรจะเขียนการ์ดขอบคุณเขาอะไรอย่างเงี้ย เขียนขอบคุณเขา เขาก็จะชอบมาก โทรศัพท์ <laughs> โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้นะ เท่าที่รู้มา อือฮึแล้วก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะ บาย